ขอบคุณมากนะขอบคุณนะขอบคุณมาก
ไปแล้วนะ
เราจะมา3 ทุ่มอะไรไหม
มีรอบ2 ทุ่มต่อ 3 ทุ่มนี่รอบ2 ทุ่ม โอ้ยพ่อละขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนเด้อ กลับแล้วค่ะ
เอาไม่สามารถอ่านบางคนได้
เอารถบัสเอารถบัส
อ่ะโอเคเดี๋ยวลงไลฟ์เลยขอบคุณแฟนๆนะครับเดี๋ยวเป็นข่าวดีของหนังภาพยนตร์คายอ้อนะครับวันที่1ผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรม นะครับอันนี้เป็นระดับประเทศเลยนะครับบัดนี้ นะครับเป็นงาน ของ ส่วนราชการของ นะครับระดับประเทศวันที่1รอบบ่าย 2นะครับ1 สิงหาคมนี้ สถานที่ก็คืออยู่ข้าง กระทรวงวัฒนธรรมเลยนะครับน่าจะเป็น เพิ่นแจ้งมาเมื่อกี้นี่รัชดา นะครับเอสพนาดรัชดารอบบ่าย 2ผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรมในภาคส่วนราชการเพิ่นก็สิ ไปสนับสนุนส่งเสริมแล้วครับเพิ่นสิมาเมือง แล้วก็เพิ่นสิไปประชาสัมพันธ์หรือเพิ่นสิไปแบบใดเพิ่นสิไปม้วนผลซอฟต์พาวเวอร์นะครับเป็นข่าวดีของ ภาพยนตร์คายอ้อ นะครับโอ้ดีใจหลายน้ำตาคลอหมดแม่ไปร้อยน้ำตาคลอโอ้เราก็บอกน้ำท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ของมหาสารคามคือเพิ่นส่งเรื่องขึ้นไปไหมเพิ่นส่งเรื่องขึ้นไปแล้วเป็นในที่โอ้สุดยอดมาก นะครับปลาบปลื้ม ดีใจหลายครับ กับหนังเฮาเนาะหนัง เรื่องแรกนะครับหนังเรื่องแรกในซ้ำนี้กันโอ้สุดยอดมาก นะครับยินดีกับความสำเร็จพี่น้องว่าโอ้ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ เอาท่านใดก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน นะครับขอบคุณคุณบรรดาแฟนๆที่ช่วยกันสนับสนุนใครออดดันให้ฮอด100 ล้านครับมึงเรามึงอีกขอบคุณครับ ลงไว้เลย
<laughs> อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้บอสนะคะบอสประกาศ ดีใจนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหนังเรื่องนี้แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ ทีมงานคายอ้อค่ะอยู่หั่น
อัปเกียรติก่อนค่ะ
นี่ค่ะ
<laughs>
นะคะ โอ้
เอาให้หน่อยครับ มีกล้องไหม กำลังได้ครับ มันกำลัง หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเมียนของก่อนค่ะเตรียมเลย เดี๋ยวหนูเก็บลงรางไว้เดี๋ยวไปช่วยยกพรุ่งนี้ ถ้าหนูไม่ให้หนูจะให้ไปเก็บเสียหลัง มีกล่องมีลังมีถุงมีอะไรไหมสำมะโนครัว ต้องมาใส่กระสอบโอ้
เดี๋ยวใส่ถุงดำเนาะ
ก็แม่นป่านเท่าถุงสีหลายอยู่ถุงดำ ถุงดำที่บ้านเยอะมาก พ่อหนูต้องย้าย
ทางไหน ไม่ดีบอก
แต่พวกคุณก็ยังก็โชว์แล้วว่า ก็เราไปเนาะ
โอเค เรียบร้อย วันที่ 1เข้า มันบ่าย 2คือบ่ายโมงต้อง
อาจารย์วรศักดิ์โทรมาหา
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ชุดขาว
อ๋อ
แมนเพราะว่ามานี่ไอ้ว่าเห็นเล่าอ่ะเล่าอยู่มา เรื่องขอเล่ามาซอยคนละผู้ใหญ่ได้ ตัวไป เดี๋ยวทาง วัฒนธรรมไงเพราะว่า โทรมา วันที่ 1รอบบ่ายโมงต้องจะถึงกันคือบ่ายโมงต้องไปเจอ
เบิ่งหนังเรื่องหยัง เป็นหยัง หนังอันคายอ้อเด้อค่ะพี่น้อง เป็นจังไงเป็นจังไดลูกคืออยากมาเบิ่งหนังเรื่องนี้ ถามเนี่ยค่ะ ผู้ใดตอบได้แน่
เขาไปโปรโมทอยู่โรงเรียนค่ะ
อ๋ออยากคิดว่าหนังนี่มันสิเป็นจังได ยังบ่รู้ยังบ่รู้จัก แต่ว่าอันนี้มากันจักคนลูก อ๋อ รอบใดนี่
รอบนี่แหละค่ะ
อ๋อรอบนี้แหละค่ะ เอาไปโปรโมทโรงเรียนนี่ล่ะเคยเห็นอันรีวิวจากช่องใดเนี่ย
หลายช่องค่ะใน TikTok
อ๋อค่ะ น้องๆสิพากันไปเบิ่งหนังคายอ้อพี่น้อง โอ้ยมาแล้วมาอีกอีหลี ค่ะนี่เด่น นี่เพิ่นมาหาอีหลาน
มาผมก็หรือมาจากไหนครับผม
มาตั้งแต่ราชภัฏสารคามนี่อาจารย์
อืม
เรียนอยู่ราชภัฏค่ะ
ค่ะ เป็นจังไดค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งอีกหรือว่ามาหาอีหลาอุ๋งอิ๋ง
ไอ้มื้อนี้มาถ่ายรูปแล้วก็มากอดอีหลานำค่ะ
โอ้ค่ะ
สนใจเลยบอก
มีเห็นเกือบเป็นไห้ค่ะ
ฮะอีหยัง
กอดพี่อันออมแอมเกือบเป็นไห้
อืม
แบบ บ่เคยได้กอดเอื้อยเลาจักเที่ยแหมค่ะบ่เคยได้มีโอกาสไปหน้าเวทีหรือว่าหยังจั่งซี้แหม
จ้ะ ค่ะ
แต่แบบได้กอดแบบเกือบมันไห้ค่ะดีอยู่ที่บ่ไห้
อืม อืม ก็มื้อนี้มาจักคนจ้ะ
มาผู้เดียว
โอ
โอ้
สุดย้อดเลยเนี่ย
นั่งรถมาเลยบ่ครับ
มาคนเดียวเลย
นี่ถือว่าเขาเอิ้นว่ามาด้วยใจของแท้
โอ้สุดยอดเลยมาด้วยใจมาด้วยความรัก
เจออีหลาเจออีหลาจักรอบแล้วคะนี่
ก็รอบนี้รอบที่สองแล้วค่ะ
อ๋ออันหมายถึงว่าคราวที่แล้วกับคราวนี้แม่นบ่คะอืมมื้อนี้ก็ได้กอดอีหลาอีกแล้ว
แม่นค่ะ แม่น
อืม
มื้อที่มาตอนนั้นบ่ได้กอดค่ะมีแค่ได้ถามน้องซื่อๆค่ะ
อาแม่นค่ะ
ก็ได้มื้อนี้มาก็ได้อวยพรวันเกิดย้อนหลังให้น้องแล้วก็ได้กอดน้องนำค่ะ
อืมค่ะ สุดยอด เห็น
ก็ฝากพี่น้องนะคะฝากพี่น้องติดตามหนังคายอ้อแหน่เด้อค่ะ
อืม
ภาพยนตร์ของคนอีสานนะคะ
จ้ะ
นักแสดงก็มีแต่คนอีสานทั้งนั้นนะคะ ฝากพี่น้องช่วยสนับสนุนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เพิ่นแหน่เด้อค่ะ บ่เห็นบ่แม่นบ่มี บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากายค่ะ
อ๋อ
คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ค่ะ
โอ้สุดยอดค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณครับ
จั่งใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อได้กอดอีหลาแล้วมื้อนี้เป็นกำลังใจให้กันเด้อ
เห็นจับมือน้องนานเลยนะเมื่อกี้นะ
อืมเมื่อกี้ได้กอดกับอีหลาพร้อมเด้
จับ เออจับแล้วจับอีกโอ้สมใจนึกสมใจอยาก
จ้ะอือ อาจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
เบิ่งคลิปได้ช่องใดเนาะค่ะนี่
ค่ะอันนี้จ้ะ
อย่าไปกดติดตามด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยจ้าเดินทางจ้า
ไทยสุรินทร์สัญจรด้วยเด้อไทยสุรินทร์ไทยสุรินทร์
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้องทุกคนเดินทางกลับแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมเอื้องสตอรี่ค่ะสวัสดีค่ะ